เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลไม่ได้รับเชิญไปที่ปราสาทบาลมอรัลในช่วงฤดูร้อนนี้ ซึ่งเผยให้เห็นถึงรอยร้าวที่ยังคงมีอยู่กับราชวงศ์ ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจสำคัญของความตึงเครียดระหว่างดยุคแห่งซัสเซกและพ่อของเขา ในขณะที่ราชวงศ์อังกฤษเตรียมการสำหรับการพำนักในช่วงฤดูร้อนตามประเพณีที่ปราสาทบาลมอรัลในสกอตแลนด์ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลก็ปรากฏตัวให้เห็นอย่างชัดเจนจากการที่ทั้งคู่ไม่ได้เข้าร่วม การที่ทั้งคู่แยกออกจากซัสเซกครั้งนี้ตอกย้ำถึงความบาดหมางที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่พวกเขาออกจากราชวงศ์ในปี สองพันยี่สิบ นอกเหนือจากการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวแล้ว ปัญหาความปลอดภัยที่ยังคงเป็นปัญหาหนักหนาสาหัสระหว่างแฮร์รี่และพระเจ้าชาลส์ที่สาม ฤดูร้อนที่ไม่มีซัสเซกที่ปราสาทบาลมอรัล คฤหาสน์บาลมอรัลซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนอันสงบสุขสำหรับราชวงศ์ต้อนรับสมาชิกทุกคนมาพักผ่อนโดยไม่ต้องกังวลใจทุกปี สถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความทรงจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเจ้าชายแฮร์รี่ที่ใช้เวลาช่วงฤดูร้อนหลายครั้งที่นั่นในวัยเด็ก ปราสาทสกอตแลนด์ยังคงไม่สามารถเข้าถึงได้โดยดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซก ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดกับพระราชวัง ทั้งคู่ไม่ได้รับคำเชิญในปีนี้อีกเลย ทำให้สถานการณ์ที่ดำเนินมาหลายปีคงดำเนินต่อไป การไม่มีคำเชิญครั้งนี้ยิ่งน่าสังเกตมากขึ้น เนื่องจากเมแกน มาร์เคิลไม่มีโอกาสได้เยี่ยมชมทรัพย์สินของราชวงศ์ ความปลอดภัยอุปสรรคระหว่างแฮร์รี่และชาลส์ หัวใจสำคัญของความกังวลของเจ้าชายแฮร์รี่คือคำถามสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยของครอบครัว ตั้งแต่ที่เขาสูญเสียการคุ้มครองตำรวจที่ได้รับเงินจากผู้เสียภาษีในปี สองพันยี่สิบ ดยุคแห่งซัสเซกก็ต่อสู้อย่างหนักเพื่อให้ได้รับการฟื้นฟู แม้จะประสบปัญหาทางกฎหมายเมื่อไม่นานนี้ เขาตั้งใจที่จะอุทธรณ์คำตัดสินนี้ สำหรับแฮร์รี่ซึ่งได้รับบาดแผลทางจิตใจจากการเสียชีวิตอย่างน่าสลดของเจ้าหญิงไดอาน่าผู้เป็นแม่ในอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ความปลอดภัยของเมแกนและลูกๆของพวกเขาอาชีและลิลิเบธ เป็นเรื่องสำคัญที่สุด สถานการณ์นี้ส่งผลเสียร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างแฮร์รี่และพ่อของเขา กษัตริย์ชาลส์ที่สามตามคำบอกเล่าของผู้ที่ใกล้ชิดกับเจ้าชาย กษัตริย์ไม่ตอบรับโทรศัพท์หรือจดหมายของลูกชายอีกต่อไป แม้กระทั่งเมื่อถามถึงความเป็นอยู่ของเขา แฮร์รี่เชื่อมั่นว่าพ่อของเขามีอำนาจในการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยนี้ ซึ่งทางพระราชวังปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เจ้าชายแฮร์รี่และกษัตริย์ชาลส์ที่สาม ทางตันที่ไม่อาจเอาชนะได้ ในขณะนี้ทางตันระหว่างพ่อและลูกชายดูเหมือนจะไม่อาจเอาชนะได้ ด้วยดูเหมือนว่าเจ้าชายวิลเลียมจะเห็นด้วยกับตำแหน่งของกษัตริย์ ความหวังในการคืนดีจึงดูริบหรี่ อย่างไรก็ตามผู้สังเกตการบางคนเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องทั้งสองนั้นแม้จะย่ำแย่มากแต่ก็ไม่แก้ไขไม่ได้ ในบริบทที่ตึงเครียดนี้เมแกนมาร์เคิลจะสนับสนุนสามีของเธออย่างเต็มที่ ในขณะที่หวังว่าเขาจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากการต่อสู้ทางกฎหมายเหล่านี้และใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่ได้ อดีตพนักงานของมูลนิธิอาร์ทเวลเปิดเผยว่าดัชเชสต้องการให้เขาใช้ชีวิตในโลกที่เขาจะไม่ต้องจมอยู่กับเรื่องทั้งหมดนี้ ในขณะที่เข้าใจว่าอดีตและความรักที่เขามีต่อครอบครัวผลักดันให้เขาสู้ต่อไป